RTA PODCAST สาระความรู้คู่ความมั่นคง
ตอนรู้ทันภัยความมั่นคง Call Center หนึ่งในภัยคุกคามต่อความมั่นคงในปัจจุบัน หนึ่งในอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่มาในรูปแบบ Call Center อันตรายที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศในวงกว้าง สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนชาวไทยและชาวต่างชาติทั่วโลก เนื่องจากการตกเป็นเหยื่อ ถูกหลอกลวง จนต้องสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินเป็นจำนวนมหาศาล เป็นอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่เกิดจากกลุ่มขบวนการ ที่มักจะเกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งส่งผลกระทบต่อความมั่นคง เศรษฐกิจ และสังคม ตลอดจนภาพลักษณ์ของประเทศอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ กองทัพบก โดยศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก ได้สนับสนุนรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาการก่ออาชญากรรมทางเทคโนโลยีดังกล่าว โดยได้มอบให้กองกำลังป้องกันชายแดน ดำเนินการตามมติสภาความมั่นคงแห่งชาติ ในการระงับจ่ายกระแสไฟฟ้า ตลอดจนการระงับการส่งออกน้ำมันเชื้อเพลิง และสัญญาณโทรคมนาคม ในพื้นที่ ห้า จุดซื้อขายไฟฟ้าระหว่างประเทศไทยกับเมียนมา ได้แก่ หนึ่ง พื้นที่บ้านพระเจดีย์สามองค์ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เมืองพญาตองซูรัฐมอญ สอง สะพานมิตรภาพไทยเมียนมา แห่งที่สอง อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เมืองเมวดี รัฐกะเหรี่ยง สาม พื้นที่บ้านห้วยม่วง อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เมืองเมวดี รัฐกะเหรี่ยง สี่ พื้นที่บ้านเหมืองแดง อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย เมืองท่าขี้เหล็ก รัฐฉาน และ ห้า จุดบริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมา อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย เมืองท่าขี้เหล็ก รัฐฉาน รวมทั้งสนับสนุนมาตรการสกัดกั้นการลักลอบส่งออกอุปกรณ์ หรือเครื่องมือที่กลุ่มขบวนการอาชญากรรมทางเทคโนโลยี อาจนำไปใช้ในการก่ออาชญากรรมได้อย่างต่อเนื่อง โดยได้เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบสินค้าผ่านแดน การสกัดกั้นการลักลอบข้ามแดน หรือการส่งออกสินค้าต้องห้ามตามช่องทางธรรมชาติ และท่าข้ามต่างๆ ตลอดจนสนับสนุนภารกิจส่งกลับชาวต่างชาติที่ถูกชักชวนไปทำงานผิดกฎหมายในเมียนมา ของศูนย์สั่งการชายแดนจังหวัดซึ่งเป็นหน่วยรับผิดชอบพื้นที่ ทั้งนี้เพื่อเป็นการเพิ่มมาตรการและขยายผลการปฏิบัติ เพื่อเป็นการลดความเสี่ยง และป้องกันไม่ให้ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศในระยะยาว เหนืออื่นใด กองทัพบกขอยืนหยัดป้องกันภัยคุกคามทุกรูปแบบ เพื่อคงไว้ซึ่งเสถียรภาพ และความเป็นเอกราชของชาติไทย